สวัสดีค่ะ ช่องสาวเมืองสิงห์ค่ะ สาวเมืองสิงห์แกงหน่อไม้นะคะ แกงไก่ใส่หน่อไม้ดองนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่ว่ารอเดือดนะคะ เอาพริกแกงกับไก่ผัดกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอาใส่หน่อไม้ดองลงไปนะคะ ตอนนี้ก็รอเดือด เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรสกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไปหน่อยนะ ให้ให้ไก่สุกนะคะ เราจะปรุงรสกันนะคะ ปรุงรส ปรุงรสด้วยผงปรุงรสนะคะ และรสดีนะคะ ใครยังไม่ได้ทานข้าวมาทานข้าวบ้านสาวเมืองสิงห์นะคะ หอมมากเลยนะคะ ตอนนี้ กำลังเดือดแล้วนะคะ แกงของเรากำลังเดือดแล้ว ถ้าเราแกงไก่อย่างเงี้ย เราจะเอาพริกแกงไปผัดกับไก่พร้อมกันก่อนนะคะ พริกแกงจะได้หอมนะ เราไม่ต้องใส่น้ำมันเพิ่มนะคะ ไก่ก็มันอยู่แล้วนะ แล้วก็ใส่ กะเพรากับใบมะกรูดลงไปนะคะ หอมมากเลยทีนี้หอมมากเลยนะคะ หอมแล้วนะคะ เราก็จะเสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ใครยังไม่ทานข้าว มาทานข้าวบ้านสาวเมืองสิงห์ได้เลยนะคะ ตักข้าวสวยร้อนๆ มาทานกับสาวเมืองสิงห์นะคะ เมนูแกงไก่ใส่หน่อไม้ดองนะคะ หอม หอมมากๆเลยนะคะ กะเพราบ้านเราแล้วก็ใบมะกรูดใส่ลงไปแล้วจะหอม บ้านไหนยังไม่ได้ทานข้าวตักข้าวสวยร้อนๆรอเลยค่ะ สาวเมืองสิงห์จะไปเสิร์ฟถึงที่เลยนะคะ เราให้ให้ใบมะกรูดกับกะเพราอ่ะ อยู่ในนี้นานๆแล้วก็ เขาจะเขียวนะคะ ไม่ดำนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราผัดแล้วเอาขึ้นเลยอย่างเงี้ยดำนะคะ ใบใบกะเพราจะดำมากเลยนะคะ ไม่น่าทาน เสร็จพร้อมเสิร์ฟค่ะ ใครยังไม่ได้ทานข้าวมาทานข้าวกับสาวเมืองสิงห์ได้เลยนะคะ ตักข้าวสวยร้อนๆรอ สาวเมืองสิงห์จะเอาไปเสิร์ฟถึงบ้านเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ